สิ่งแรกที่จะทำก็คือ ปล่อยให้พื้นที่ 3 จังหวัดกับ4อำเภอที่มีเหตุการณ์ไม่สงบ เป็นเขตปลอดภาษีทุกชนิด คือต้องทำให้ GPP ถ้า GDP มันระดับประเทศ GPP ระดับจังหวัดเนี่ย โต 10% ต่อปี ซึ่งการจะทำให้โต 10% เนี่ย บางครั้งรัฐ ไม่ควรที่จะ ไปคิดโครงการอะไรใหญ่สิ่งแรกที่จะทำก็คือ ปล่อยให้พื้นที่ 3 จังหวัดกับ4อำเภอที่มีเหตุการณ์ไม่สงบ เป็นเขตปลอดภาษีทุกชนิด ไม่ว่าภาษี นิติบุคคลภาษีรายได้ภาษีนำเข้ารวมถึงภาษีบุคคลธรรมดาที่เป็น VAT เนี่ยคือต้องเปิดพื้นที่เพื่อ เหตุที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าใน 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันมีเหตุการณ์ความไม่สงบ เราน่าจะปลอดสัก 20 ปีจริงๆควรจะเป็น 30 ปีเพื่อให้ นักธุรกิจต่างๆเนี่ย ลงไปภาคใต้ แล้วก็ภาคใต้วันนี้เราต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจ ที่เขาเรียกว่า ระบบอุตสาหกรรมการเงินของอิสลามเนี่ย ในระดับโลกเนี่ยเราได้ศึกษาเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีระบบการเงินของอิสลามเนี่ยมีถึง120 กว่าล้านล้าน GDP ของประเทศไทยยัง3ไอ้ งบประมาณยัง3ล้านล้านเนี่ยโอ้โหเยอะมากนะ แล้วก็ ทำยังไงว่าระบบเศรษฐกิจของอิสลามเนี่ยมันควรจะต้องอยู่ในหลักการของเขาด้วยเช่น อุตสาหกรรมฮาลาล
อืม
เราจะทำครัวฮาลาลโลกก็ไปที่3จังหวัดเพราะคนจะสนิทใจ
ค่ะ
ไม่ต้องมีตราฮาลาลก็เชื่อ
อืม
ว่าฮาลาลแล้วว่าความเป็นมุสลิม
ค่ะ
อันนี้อันต่อมานี้เนี่ยคือทำยังไงต้องให้เป็นเศรษฐกิจ เขตพัฒนาพิเศษโดยเฉพาะเรื่องภาษี เราก็เก็บก็ได้น้อย
ค่ะ
นะแต่ทำไงเปิดได้ให้ทุกคนมา อีกเรื่องหนึ่งก็คือหนีไม่พ้นเรื่องการท่องเที่ยว นะการท่องเที่ยววันนี้เบตงที่เดียวเนี่ย ปรากฏว่าปีหนึ่งมีคนไปเที่ยวเบตง 1.6 ล้าน มากกว่าบางประเทศใกล้ๆเราอีกนะมากกว่าจังหวัดที่ว่ามี ไป นำไอ้มอเตอร์ GP ไปยังน้อยกว่า
ค่ะ
นะแค่เบตงนะแต่พอ
ค่ะ
1.6 ล้านเนี่ยเป็นคนจากมาเลมาสัก 600,000 ที่เหลือเป็นคนในประเทศ นะ
อืม
แต่ที่มาเนี่ยเราดูว่ามันเขาใช้เงินน้อยเพราะว่าเราปล่อยให้เบตง ไม่มีที่ท่องเที่ยว
อืม
มากินอาหารแล้วรีบกลับนะมันไม่มีเมืองบริวารที่อยากเล่นเรามีพุน้ำร้อนก็ไม่ทำดังนั้นการท่องเที่ยวชุมชน ต่างๆจะต้องมี